ถืกหลายปานใดน้อคุณน่ะเอ้ย
ครับผม ครับ มื้อนี้ เป็นวันที่ 17ครับผม กุมภาเนาะ มาตามต่อครับผม แอดมินเดินทางมา ฮอดแล้ว วัดกุดแห่ครับผม มาตามชมบรรยากาศครับหลัง แนวทางการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภออกครับผม39ครับเต็มๆครับผม เนาะ มาเบิ่ง ญาติโยม สายบุญครับผม กำลัง ทยอยเดินทางมา สังเกตบ่ครับเมื่อวันที่15มื้อนั้น บริเวณนี้ เต็มไปด้วยผู้คนนะครับเนาะ เต็มไปด้วยผู้คนแทบสิบ่มีหมู่ยืนนะครับเนาะ มาเบิ่ง สำหรับมื้อนี้ มาเบิ่งบรรยากาศครับผม เพราะว่า นี่ ความเปลี่ยนแปลงอีหยังแน่ เนาะ มี FC สายบุญ เดินทางมา ร่วม บุญร่วมโชค เนาะครับเนาะ ก็ เบิ่งบรรยากาศเป็นกันครับ เนาะ ตามนั้นครับผม เจ๊จินตนา วันนี้วุ่นวายมาก ไม่มี
เดี๋ยวต้องรอพรุ่งนี้
ไม่มีเวลาคุยเลย เนาะตามนั้นเนาะครับเนาะ
สมุดบัญชีเราต่อแต่
เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับเด้อ
สมุดบัญชีเมื่อกี้
ครับ อันนี้ก็เป็น หมายเลขบัญชีนะครับเด้อ ของวัดกุดแห่ครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ครับเป็นหมายเลขบัญชีเพิ่น แล้วก็เบอร์โทร เบอร์เฟซครับผม เบอร์โทรเบอร์เฟซหมายเลขบัญชีธนาคาร ผู้ใดอยากร่วมบุญก็ตามนี้นะครับเด้อ
เฮห้า รัตมณี กมลตการ
ครับ
เอาเงินเก่าเก็บมาถวายว่าเงินตกค้างเก่าเก็บยัง3 3เก่าว่า
โอ้ โอ้
เอามาเมื่อคืนนี่46,000 52,000
โอ้เอาเงิน97เอาเงิน97มาเนาะครับเนาะโอ้
เงินตกค้าง
เออ อัน39ตั้งสิมา พร้อมผ้าป่าเนาะครับ โอ้ตามนั้นเนาะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศ
เงินปืนเก็บศาลา
ครับผมตามนั้นครับผม
เก็บไว้ก่อน
เป็นบรรยากาศเนาะครับเนาะ
มีถุงยางธรรมดา
เป็นบรรยากาศนะครับเนาะล่าสุด ของวันที่ 17 ครับผม กุมภาครับ FC สายบุญ ก็ทยอย เดินทางมาครับผมมาผูกคอต่อแขน เนาะ มาผูกคอต่อแขน มาขอโชคขอลาภ กลับมาเบิ่งแนวทางต่อไปครับผม
ตอนนี้วัดของเขาวัดชื่อวัดเนี่ย
ครับผมเบิ่งบรรยากาศไปนำกันเรื่อยๆเด้อครับเด้อ
อ๋อวัดศรีสุพรคือวัดประคุณ มันคนละอัน อันนี้ตามที่พอวัน มันเป็นสาธารณะเรื่อง
ครับ
บ่วัดศรีสุพร เบิ่งแต่เบิ่งตัวนี้ก็ยังบ่
อัน นี่ก็สิเป็นแปลนบ่ครับโอ้ยร่มกับปลิวเนาะ เป็นแปลน เป็นศาลาครับที่เพิ่นสิสร้างครับผมเนาะ
มันก็เลยบ่มีปรากฏ
ศาลาเพิ่นสิสร้าง ก็ ยังบ่ทันได้อัน นั่นคักดอกครับเนาะ
วัดกุดแห่
ก็มาชมบรรยากาศไปนำกันครับ ครับผม
แต่ว่าเงินมันช็อต
ครับแอดมินได้เดินทางมามื้อนี้ก็ เอาเงินค่าบูชาเหรียญเนาะครับ 40,000 บาทมาถวาย พระอาจารย์เนาะครับเนาะวัดกุดแห่เงินบูชาเหรียญปู่ชีปะขาวนะครับเด้อ ผู้ใดอยากได้ทักแชท add ไลน์เข้ามาครับผมเนาะ ครับผม 40,000 เนาะครับเนาะ ผู้ใดอยากได้สนใจทักแชท add ไลน์เข้ามาครับผม เหรียญปู่ชีปะขาวมีรุ่นแรกรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับเด้อ อยากได้เป็นเจ้าของ เพิ่มโชคลาภบารมี เนาะ
เงินพอดีป่ะ
ตามนั้นครับผม เป็นเงิน 40,000
เดี๋ยวให้โต๊ะไปเอาให้
เป็นเงิน 40,000 บาทนะครับเด้อเอา ผู้ใดอยากได้เหรียญ
เอาถวายแล้วพอดีจะเอาเข้าไปธนาคารนี่พอดีนะเอา
ทักแชท add ไลน์เข้ามาครับ
อ๋อได้
เนาะ ผมมาร่วม บุญไปนำกันนะครับเด้อ ผู้ใดอยากร่วม สร้าง ศาลานำ ปู่เพิ่นก็ ยื่นความจำนงเข้ามาได้ครับ สำหรับ หมายเลขบัญชีธนาคารนะครับเด้อ
เดี๋ยวขอ 40,000 ไปก่อน
สำเร็จหมายเลขบัญชีธนาคารของพระอาจารย์
จะไปบ้านดุง เอาไปฝาก
นะครับเนาะ
หรือว่านี่ไปเปลี่ยนอันสมมติอันจากนายเป็นพระนะ จะกินเป็นนาย
ครับผมอันนี้เป็นเบอร์บัญชีธนาคารของพระอาจารย์ นะครับเนาะแล้วก็เบอร์โทรเพิ่นเนาะเบอร์เฟซครับผม ผู้ใดอยากได้ ก็แคปหน้าจอไว้ได้ครับ เนาะตามนี้ครับผม เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นขึ้นให้ป้ายให้แล้วเพิ่นเวลาเพิ่นอนุญาตแล้วเนาะครับเนาะตามนั้นได้ครับเด้อ เอา
เปลี่ยนหมายเลขบัญชีตัวนี้
ครับผม
บัญชีนี้
ทั้งสองนั่นแหละ กรุงไทยหรือไทยพาณิชย์
เปลี่ยนหมายเลขบัญชี
หมายเลขบัญชีกรุงไทยกรุงเทพกับพาณิชย์
ไทยพาณิชย์อันเก่าบ่ครับ
ไทยพาณิชย์คืออันเก่า
โอ้ครับผม เพิ่มขึ้นมากกรุงเทพเนาะ
เพิ่มจะได้หลายทาง
ครับผม
แดกอีกแล้ว แดกอีกไป
ครับผม เหรียญ
แม่อ๋อลืม
สำหรับเหรียญนะครับได้มีรุ่นแรกครับรุ่นแรกรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับเด้อ ไม่ต้องถามนะครับว่าเป็นของปลอมบ่ เนาะ บางคนก็ เนาะครับเนาะตามนั้นครับ
ปลอมบ่ปลอมบ่
มีรุ่นแรกรุ่นเดียวทุกเหรียญมีบาร์โค้ดนะครับเด้อ อยากได้ก็ ทักแชท add ไลน์เข้ามาครับผม แอดมินก็สิส่ง ให้ฮอดเฮียนฮอดซ่านครับ เนาะ ทักเข้ามานะครับเด้อ ตามนั้นครับผม ครับผมตามนี้ครับผม เหรียญปูชีปะขาว รุ่นแรกครับผม ครับผมเนาะตามนั้นครับผม โชคลาภ งูแล้ว
ว่าอย่างก่อนครับ
โชคเป็นลาภเนาะ
ว่าไปยังหรอกค่ะเขียนไว้แล้วว่าถวายแล้วที่ก็พาอาจารย์ส่วนตัวส่วนตัว
มันว่ะ
ว้ายเสียมาเนาะ
ครับผมเนาะ รอ
เดี๋ยวไปโยกมันเก็บ
รุ่น บรรยากาศ
แม่เสี่ยวซ่องไปน้ำบ่
ไปพร้อมๆกันนะครับเนาะ
สุดท้ายเด้กว่าสุดท้ายเด้
โอ้ยสุดท้ายแล้วเจ้าค่ะ ลูกหลาน
วันที่28
28บ่เจ้า
แม่น
จะมีวิธีการยังไงครับ
จังไหนมัน ก็ซื้อกับบ่มี ซื้อกับบ่ได้
แมนครับ
มันเสียความรู้สึก
แมน
นั่นแหละเลยสงสารให้บ้านเขาเจ้า
จมกับว่าอ่านหมดนะครับ
อัดมันปิดอัดกัน
ครับ ครับผม
วันนี้ไม่เก็บทำไมไม่มาเนาะพลังงานก็ขาดไป
มาตามต่อครับผม ตามตัว
ซื้อเลยเด้อ
พอเปิดเนาะ มาถามเพิ่นดูเพิ่นโชคลาภ
ซื้อน้อยที่สองได้มันจะออกน้อยที่สองส่วนใหญ่เด้อ
บ่มื้อนี้เพิ่น
ส่วนใหญ่มันจะไปออกที่น้อยที่สองอ่ะ
ครับผม
เมื่อวานที่ถูกก็ไปออกน้อยที่สอง
ฮานอยเหรอ
จ้ะ
วันนี้มายัง
วันนี้มาแล้วนะตามมานักเขียนแจกอยู่เนี่ยแจกประชาชนอ่ะ
อ๋อ แนวทางฮานอยนะผมวันนี้ครับผมอ้าว
หลังจากหวยใหญ่ก็ต้องฮานอยกันหน่อยแล้ว
วัดดวงกันหน่อย
เดี๋ยวจะส่งเลขไปให้ เด็ดๆมาเนี่ยโอ้
เอาเป็นไงบ้างเมื่อวานเนี่ย
เอ๊ะแม่เจี๊ยบไปไหนเนาะพลังงานก็ไม่มีเว้ย
เมื่อวานนี่เป็นไง รับหน่อยๆเท่าไหร่
ก็40,000 กว่าบาทนิดหน่อยพระอาจารย์
โอ้นิดนิดหน่อยหน่อยๆโอ้โห
เดี๋ยวต้องได้จากแม่เจี๊ยบอีกเพราะแม่เจี๊ยบจะให้เขาบอก
เออวันนี้เพิ่งไปหาหลวงพี่มาแล้วหลวงพี่ตามมาอีกแล้ว
นิดนิด นิดนิดหน่อยหน่อยลอตเตอรี่กี่ใบ
นิดนิดหน่อยหน่อย เออ
12 เอง
โอ้ 12ใบเอง
โอ้โห
ครับ
12 ใบเลยเหรอ
39 39
เนี่ยเห็นที่ต้นไม้เนี่ยซื้อแต่ 39อย่างเดียวแหละ
เออ โอ้โห
ไม่ธรรมดาเลย
ได้ลอตเตอรี่นิดๆหน่อยๆครับ
เสียปื๊ดเนี่ย
ครับ
12ใบครับสำหรับพ่อปื๊ดครับผม
ผมก็เลยบอกว่าโอ้เดี๋ยวแม่เจี๊ยบก็มาเชื่อเถอะ
เออ
เริ่มจะคิดถึงเลยเหรอ
นี่อยู่ในรถอ่ะแม่เจี๊ยบกำลังอ่านไอ้นั้นนะพอบอก39แม่เจี๊ยบเฮคนเดียวเลย
พ่อ
<laughs> บอกพ่อหมาเองเข้าไปข้างหลังบอกไป
<laughs>
นอกเฮอยู่คนเดียวเลย
เออ อยู่ในเมืองอยู่ในเมือง
ได้อยู่ได้อยู่ค่ะได้ช่วยกันค่ะ
ไม่ต้องต่อยพุงนะ
ไม่ต้องต่อยพุง
ไม่ต้องไปต่อยพุงอะไรนะ
ครับ
ได้อยู่ได้อยู่
พระต่อยพุงโทรมาก็ถูกอีกแล้วอ่ะ
เออ เอาอีกแล้วงวดนี้
ถูกอีกแล้ว
โอ้โห ครับผม
แกโทรมาวันก่อนเนี่ยแกบอกว่า
สำหรับ
พระอาจารย์เรียกแล้วคุณต้อง
ฮะ
ทางคุณพ่อด้วยคุณพ่อ
ไป
ไปแล้วบอก
อยู่หน้าบ่อยมากเลย
สำหรับฮานอยครับ
เอาบุญด้วยกันค่ะ แล้วพระอาจารย์เรียกแล้วใช่ไหม
พ่อปื้อจะไปธุระนะครับเนาะวันนี้เนาะ
เรียกอันนี้จะตัวแอดมินหลักทางไว้แล้วลุงพี่นะเรียบร้อยแล้ว
จ้า
สำหรับ
เฮงเฮงเฮง
แนวทางฮานอยครับมื้อนี้เด้อครับเด้อ
เจี๊ยบถวายใส่มือ
มีแล้วเหรอ เราจะได้รวยแล้วก็สวยไปด้วย
แนวทางฮานอยครับผม
นี่
ไม่ต้อง
ผมดูคลิปเอ้าทำไมตั้งเฮอยู่คนเดียว
693 ครับ 284
เลยวิวอ
8448
เสียงวิวอบอก
893 39 0550
เฮ้ยเฮคนเดียวเลยดู
5335ครับแนวทางฮานอย
เลขคุณแหเข้าอีกแล้ว
พอเปิดเนาะ
ต้องมาพูดไอ้ตัวประจนอีก
พอเปิดเนาะครับแนวทางฮานอยมื้อนี้ครับผม ผู้ใดอยากได้ฮานอย พอเปิดครับ
สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
693 284 8448 9339 0550 3553ครับผม ตามนี้แล้วครับเด้อ
อาจารย์มาวันนี้ก็ไป
แนวทางฮานอยครับผม แนวทางฮานอยครับ สายบุญต่างๆ จะได้เดินทางมาหลังจากว่านนี่มีโชคมีลาภกันเนาะครับเนาะ อะไรจะเกิดขึ้นได้ครับบารมีปู่เท่านั้นครับผมเนาะ เป็นตัวกลับคือเก่าได้อพี่น้อง ลงลางคือเก่าครับงวดที่ผ่านมา679ครับผมออก97ลาง งวดนี้ ปู่เพิ่นให้893ออก39ลงลางคือเก่าครับผม กับมารอรุ่น งวด ต่อไปครับผมเนาะแนวทาง เฮามีประสบการณ์แล้วครับผมเลขปู่เพิ่นมาแบบใดเนาะ เลขปู่เพิ่นมาแบบใดเฮาก็ จำไว้ครับเนาะอย่าพลาดเด็ดขาดครับสำหรับงวด วันที่งวดที่5เนาะเป็นงวดที่5ครับผมวันที่28นี่ก็จะมีการแห่ต้นเงิน แห่ผ้าป่าแห่ต้นเงินมาถวายนำกันครับผม อย่าลืมติดตามไว้ครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์อย่าพลาดครับผม สำหรับ FC ที่เข้ามารับชมรับฟังครับผมเนาะ ขอบคุณหลายๆ เนาะ ตามนั้นครับ
สาธุโอ้
มารอลุ้นไปด้วยกันนะครับเรื่องเบิ่งบรรยากาศครับ
สวัสดีค่ะแม่แม่คุณแม่ก็นั่งเห็นอยู่คนเดียว
มารอเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผม
ทำหน้ายังไงนะคุณแม่
ครับอันนี้ก็เป็นเหรียญนะครับเด้อคันอยากได้ครับทักแชท add ไลน์เข้ามาเหรียญ
โอ้คุณแม่ยิ้มอย่างเดียว
ปู่ชีปะขาวครับผม ครับหน้าหลังได้ครับเด้อมีรุ่นเดียว
สำหรับ
มีรุ่นเดียวครับผม รุ่นแรกรุ่นเดียวครับผม ของแท้ครับผมเป็นของปลอม
ต้องถามว่าพ่อต้องไปหาหลวงพี่โต้ง
เนาะ
พระอาจารย์โต้งพ่อ
ครับ ครับผม ตามนี้ครับ
อาจารย์โต้ง
เห็นไหมครับเนี่ยครับเหรียญรุ่นแรกครับเหรียญปู่ชีปะขาวจากวัดนะครับเด้อ แอดมินก็ได้นำเงินมาถวายพระอาจารย์มื้อนี้ค่าเหรียญ40,000 บาทครับผมสำหรับมื้อนี้เนาะ ก็ลองเบิ่งครับผมก็ผู้ใดอยากได้ก็ทักแชท add ไลน์เข้ามาครับ ตามนั้นครับผมเอา เบิ่งบรรยากาศครับสายบุญเพิ่น
ก็มีฮานอยนั่นแหละ
สายบุญ
ของเจ้าฟืดอ่ะ มีแต่ฮานอยนั่นแหละ
ครับผมสายบุญเนาะ ตามนั้นครับ ลังไหลเข้ามาว่าขาดใจ สำหรับ ตามนั้นครับผมเนาะ สำหรับ บรรยากาศรอบๆครับมื้อนั้น คนจนไม่มีหม่องอยู่ครับ คนแทบบ่มีหมองยืนครับผมเนาะ เมื่องานวันที่ 15ที่ผ่านมา เนาะ มื้อนี้ก็ กำลังทยอยมาครับมาร่วมทำบุญ เนาะ คนก็เริ่มทยอยมาทำบุญ ร่วมถวายร่วมสร้างไปนำกันเด้อครับเด้อ นี่เป็นบรรยากาศครับผมเนาะ เอาตามนั้นครับ
อยู่
เนาะ
เอาวางตรงนั้นเลย
ครับผม
พ่อลีเขายังไม่ได้เจอเลยจะไม่เลี้ยงกาแฟพ่อลีเลย
ฮะ บอกพ่อแม่กลับก่อนนะ พ่อเอาของไว้ไหนอะ
ครับผม รอครับเบิ่งบรรยากาศ
พ่อเอาไป พ่อเอาไปเองหรือแม่เอาไป พ่อไม่ได้ไปง่ายนะ
ครับผมอันนี้ก็เป็น ศาล ปู่ชีปะขาวนะครับเนาะ มาขอโชคขอพรไปนำกัน
พี่น้อง FC
เด้อ นะครับเนาะ ตามนี้ครับผม
จะว่าไงค่ะ เขียนที่วัดที่คุณแม่ละค่ะ
ดูบรรยากาศครับเนาะขอพรขอโชคผ่านแอดมินได้เด้อครับเด้อ ยินดี ทุกผู้ทุกคนที่มีโชคมีลาภครับผมเนาะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ เป็นบรรยากาศนะครับเด้อแค่นั้นแหละครับเนาะ